นี่คือพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพรายแม่สีนวลนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ เป็นพระขุนแผนพรายแม่สีนวล ปลุกเสกโดยหลวงปู่หา สุภโลแห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วัตถุมงคลชุดนี้อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่หาสุภโลเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2562 นะครับ สร้างปี 2562 นะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเพื่อสมทบทุนในการบูรณะซ่อมสร้างกุฏิสงฆ์ของวัดป่าสักวันนะครับ ส่วนคำว่าผงพรายนี้ได้พรายแม่สีนวลมา พรายแม่สีนวลนี้นะครับ โดยการนำพาของท่านครูบาโตนะครับ ท่านได้นำพรายแม่สีนวลเนี่ยมาจากอำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะ เป็นพรายที่ได้มาแล้วนำมาให้หลวงปู่หานั้นได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ ทุกเนื้อทุกพิมพ์ผสมผงพรายแม่สีนวล มีความเข้มขลังเนาะตามความเชื่อนะครับ ผมก็เคยนำมาทำคลิปแล้วหลายครั้งนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสีเหลืองนะครับ เป็นเนื้อสีเหลืองผสม ไม่ใช่ที่ฝัง เป็นฝังเพชรหน้าทั่งนะเขาจะเรียกเพชรหน้าทั่งนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์นะ เป็นเรียกว่าสิ่งของที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังเนาะนี่เป็นพรายแม่สีนวลนะครับ หลวงปู่หาท่านก็เป็นพระวิปัสสนากรรมฐานเนาะศิษย์ในสายของหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นนะครับ ในปีที่ท่านมรณภาพนั้นท่านอายุ 99 ปีนะครับ ถือว่าอายุยืนยาว แล้วก็สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้ท่านเป็นอย่างมาก เนื่องจากท่านมีญาณที่เรียกว่ามีพลังญาณวิเศษที่เข้มแข็งนะพูดง่ายๆนะ สามารถที่จะนิมิตเห็นซากจุดที่ตั้งของซากฟอสซิลไดโนเสาร์ได้นะ มีญาณขนาดนั้นเลยนะ มองย้อนไป 65 ล้านปีเลยนะ ไปเห็นว่าไดโนเสาร์เนี่ยล้มตัวลงตายอยู่ที่จุดไหนของภูกุ้มข้าวนะสามารถชี้จุดได้ ถือว่าเป็นพระที่มีคุณวิเศษจริงๆ เป็นพระที่มีญาณวิเศษจริงๆนะ และก็ได้ปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมา ถือได้ว่าต้องมีความเข้มขลังตามความเชื่อของผู้ที่ศรัทธาอย่างแน่นอน หากชื่นชอบและสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ